วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับ Laurent Folco ศิลปินร่วมสมัยชาวฝรั่งเศสที่น่าจับตามองที่สุดคนหนึ่งในวงการศิลปะยุคสมัยใหม่
Laurent Folco เป็นศิลปินร่วมสมัยชาวฝรั่งเศสที่เกิดในปี หนึ่งเก้าแปดสอง ผลงานของเขามีลักษณะโดดเด่นด้วยการผสมผสานสีสันที่สดใส และองค์ประกอบเรขาคณิตที่ได้รับแรงบันดาลใจจากศิลปะยุคคิวบิสม์ ซึ่งเป็นศิลปะยุคต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ ที่เน้นการแสดงรูปทรงและมุมมองในรูปแบบใหม่ คิวบิสม์นั้นมีจุดเด่นที่การเล่นลับกับรูปทรงเรขาคณิต และการนำเสนอภาพจากหลายมุมมองพร้อมกัน และเราจะเห็นอิทธิพลนี้ในงานของโฟโกอย่างชัดเจน และที่ทำให้เขาโดดเด่นคือการปรับเปลี่ยนให้เข้ากับยุคสมัยใหม่ งานของเขาไม่ได้เป็นเพียงแค่การรำลึกถึงศิลปะยุคนั้น แต่ยังเป็นการสร้างสรรค์มุมมองใหม่ที่มีชีวิตชีวา
เขาเชี่ยวชาญในการสร้างภาพพอร์เทรต โดยเฉพาะภาพผู้หญิง ซึ่งเป็นธีมหลักในผลงานของเขา ภาพเหล่านี้สะท้อนถึงความงาม ความซับซ้อน และอารมณ์ ผ่านการใช้สีที่สดใสและเทคนิคการจัดวางรูปทรงที่เป็นเอกลักษณ์ นอกจากนี้ เขายังผสมผสานสไตล์แบบสมัยใหม่ เพื่อสร้างงานศิลปะที่มีเอกลักษณ์และร่วมสมัย ผลงานของโฟโคมักถูกนำเสนอในแกลเลอรี่และนิทรรศการทั้งในประเทศฝรั่งเศสและในเวทีนานาชาติ โดยเขามีความมุ่งมั่นที่จะสืบทอดจิตวิญญาณของศิลปะคิวบิสม์ในรูปแบบใหม่ที่เหมาะสมกับยุคปัจจุบัน ผลงานของเขาได้รับการยอมรับในแวดวงศิลปะสมัยใหม่
นอกจากนี้ โฟโค ยังสร้างผลงานที่สะท้อนถึงความเคารพต่อรากฐานของศิลปะยุคเก่า แต่ในขณะเดียวกันก็มีความเป็นปัจจุบันและร่วมสมัย เขาสร้างสมดุลระหว่างการรักษาเอกลักษณ์ของคิวบิสม์และการสร้างสิ่งใหม่ๆ ที่ตอบโจทย์โลกศิลปะในยุคนี้ ผลงานของเขาถูกจัดแสดงทั้งในประเทศฝรั่งเศสและในแกลเลอรี่ระดับโลก เช่น Art Spur and Art Major ซึ่งทำให้เขาได้รับความนิยมในหมู่นักสะสมศิลปะร่วมสมัย และนี่คือเหตุผลที่พวกเราชื่นชอบคุณ Laurent Folco ขอบคุณค่ะ